สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกคน อยู่ในที่ใต้ตกต่างประเทศหรือว่าในประเทศเนาะ
จักว่ายังอุ่มๆโอ้ย
มื้อนี้ก็ มีเวียกมีงานเขาเลยพี่น้อง ของเจ้าของเอง
จะตัดเล็กเห็นหยัง
เฮ็ดนี่ก็ได้เฮ็ดประตูหัวพี่น้องเอ้ยงัว เที่ยวมากิน พวกไอ้ต้นไม้เมียหมดแล้วน้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาส ได้มาลงมือก่อนมื้อนี้ ไอ้เชื้อนไปก่อน หากยังบ่แล้วดอก เขาก็ได้ตะโคง ตัดตะโคงเนาะมือ
เฮ้ยงัวกินแต่มันกินกลางเว้นได้หัวเฮาเปิดกลางเว้นมันก็สิกินคือเก่าแล้ว
กลาง กลางคืนน่ะไอ้แต่ดึกๆกับมีดึกๆมันมาแล้ว
อืม
ไก่คันตอนเช้าแสงสว่างขึ้นมานะมันออกแล้วน้องหากินได้ง่วงอะไรมือ
หัวเสียวไปละสิบ่ได้อันนั้นบ่
โดยยังลูก นี่ก็บอส
อีหยังอันน่ะ
โจ้ย
โอ้ย
เพิร์ด
บ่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 นั่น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 สิเหยียบแก้วสิเหยียบเล็กนั่น
เสียเล็กลูก ตู้ใส่ในเกิบ
ไปเอาเกิบไปเอาเกิบ
ใส่เกิบไปใส่เกิบไปเล่น
ไปไปเฮือนปารีปะ
ไปเล่นกับบอลี่ไหม
อีละไปเอาเกิบให้น้องแหน่ไปเฮือนปารี
ใส่เกิบไปลูกไป ใส่เกิบ
สบายดี
สบายดีสบายดี
บอสสบายดี
ทูจ้าทูจ้า
สะ
ดา
ตุจ้า
ตุดา ตุดา
โอ้ยเอาละ แล้วโอกาส
ตุดา
แล้วโอกาสทูจ้าแล้วบยุทธ
ตุดา ตุดา
ตุจ้า
คักเลยวะ
คักเอาแพงมาป้าดู
จำสิแพง
แพงมาป้าดู
แพง
อย่าไปคม
ไป
มา
เอาไปไป ไปไปหาบึง กุ้ง ในหนอง หากุ้งหาซิวในหนอง
เฮ้ย
โอ้
คือว่าให้ปาลี่ก็พอเฒ่าแล้วนะลงนะ
ได้ดู เออ
<laughs> เฮ้ยห้องไว้อย่าถาเด้อ มาแล้ว
เอา ลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวสิตามไป
อู้ลงน้ำ
ลงกับเมียเจ้าแล้วนะ ร้านเคยเห็ดเวียกสิให้มาเปียก
แจกโลก
ร้านเคยเห็ดเวียกอยู่
อืม
อุ้ยหากระตันเล็กสองเส้นเอิ้นแหละ คุมือกับบ่เอิ้นได้เฮ็ดเวียกแล้วเอิ้นโลด พี่น้องนี่ได้สิเฮ็ดประตูนี่แหละนี่ อัดไว้เนาะกลางค่ำกลางคืน ว่าสิเฮ็ดแต่ด้นละแหละแต่บ่มีโอกาสเวลาได้เฮ็ด ไปไปไปเพื่อนพ่อเฒ่าผัวไป ไปหาปลาลี่ผัวไปพุ่นย่าง
ไปไปกัน
ย่างย่าง เสากับเซลเขาเบิดแล้วพู้นสิได้เฮ็ดใหม่อีกแล้วนะพี่น้องเอ้ย เพื่อนปาลีเพิ่นเนาะตกแต่งใหม่ เฮ็ดอีสร้างซะนั่นน่ะ
ม้วนน้ำมันจับไว้
ม่วนน้ำมักจับอยู่ไส
สิไว้อ้อมเครื่อง
ตัวใหม่หรือตัวเก่าอันนี้
ตัวเก่า ของแท้ได้เนี่ย
คำจักหน่อยก่อนมันจึงเว้นให้เราเฮ็ดเวียก่อน
เออ ไม่ก็บ่ได้ว่า
พอเฒ่าส่วนมาสอนพี่น้องเอ้ย จักสอนอีสัง
เออ
บ่
มีกุ้งมีปลา
สอนอีสังในน้องนี่
แล้ว
เอาน้ำมักจับออกแล้วสิเฮ็ดหัวใหม่บ่
บ่แล้วคันว่าอ้อมก็จักสิอ้อมกันอิหยัง
<laughs> บ่ได้เสียทั่วใหม่ว่าบัดนี้
ม้วนไว้ดีกว่า ถ้าไว้อ้อมเครื่องเวลาปั่นเครื่องนะ
อืม
อันเฮ็ดใหม่เฮ็ดยามใดดอก
พูดเพิ่นมาอยู่พูนต้นมักม่วงเพิ่นเอ้ยอ้อมคักแน่ มักม่วงยังหรือเปล่า มักม่วงยัง บ่ปลูกมักม่วงยัง โอ้ยส่งบอสน่ะนะ
โอ้ยแกะออกซะ มาเด้อ
ล่ะเอาให้น้อง พากันมายังก็เดียวผู้บ่าวนี่
โอ้ยประกันมาตุ้มนั่นนั่นเข้ากับมือ
เลิกแล้วผู้ปูกระเบื้อง
ดึกเลยค่ะ
เขาไปเบิ่งกระเบื้องก่อน พอท่านเห็นได้สีกระเบื้องปารีนะงามสำได้
บอกให้โอมน่ะแล้วเลยเด้ปูแล้ว
ปูแล้วละ โอ้ปาลีอยู่นี่เอง เออมาวันนี้แล้วแหละ ห้องไพ่อันนี้
น้องโอม
ห้องผู้บ่าวคือเอาแคมทางแท้
แก้มทางผู้บ่าวมันเป็นสองเป็นผู้สาวว่า
เออ ว่าอยู่กำลังสิว่าว่าบ่ยันผู้สาวปีนเข้ามาหาบ่ เออคล้ายๆของอา ของอะไรคือว่าแนวนี้แหละ
บ่
ก็ยังว่าแล้วอย่าขึ้นแนวนี้ของอากับกล่องกล่องกับสีม่วงคือกัน โอ้ขางนี่โอ้เพิ่นได้บักม่วงได้ต้นแล้วได้
เออก็เพิ่นนั่นแหละซื้อมา
สิยาแนวบ่บัดนี้
เออ
ใช่สห้องปาลีนะ
โอ้โห
เออมีห้องอีก
บ่มีห้องอีกแล้วนะจะลูกเฮ็ดห้องให้
พี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นเฮ็ดอันน่ะ
เออเออ
เฮ็ดห้องหายนี่เนาะลูกทางเกาหลีพี่น้องเพิ่นมีลูกหัก
แม่น
ที่มาต่อเติมที่มาตกแต่ง
เฮ็ดเพื่อนยังบ่ได้
เมื่อน่ะก็คือว่าไปหางทองหางหยังว่าให้ฟังเนี่ยนะ <laughs> ว่าปาลีไปซื้อข้ามจากบาท
โอ้ยจักสิจักบาท
สัมภาษณ์เลยว่าตอบตอบ ได้ยินข่าวแว่วๆ
โอ้ย มีแต่สื่อมันอะไรจักบาทกัน
อืมอืมอย่าโกหกนะ เพิ่นบ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย อุ้ย
เดินหลังบ้านได้แล้ว
บอสคักแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวนะคักและ บอสนะ เออ
โอ้ยขับบ่บอส
เออ
มาอยู่น้ำป่าเด้อ
ผู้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 
เพื่อนบ่แล้วมันหกปีเจ้า
ลูกหักเพิ่นซอยเนาะพี่น้องเมื่อนั้นก็ซื้อทองให้แม่กับน้องเพิ่นเนาะ ก็ถือว่าโชคดีเนาะปาลีกะ
แม่ บ่ได้ลูกกันแล้วแหละ ยังไม่ลูกมาดึงขึ้นอีก เออมาเนี่ยลูก
คักได้เฮือนปาลีนี่เข้มทงไห้ทงหน้าพูคันยามหน้านี่คักอยู่เนาะเอ้ย
แม่นอืม
คันยามแล้งบ่ปานใด
หยอกเลย อันนี้ก็ไปดูว่าถาม ตะกี้มันคูนเด้
ปัญญาดูว่าสะมานี่โพน
แม่น
แล้วก็เทกันกันเปื้อนบัดนี้
เออเทกันเพื่อน
อ่าเทกันเปื้อนกันเจือน
ต้องเทวัดนะมันอยู่กับเทมัน
ไป ปาลีมันคือออกไปพุ่นเลยอะนะมาสิบ่ครบล้านติเอิ้นเอาแน่
ห้ามมา
เอิ้นเอาแน่
มาเร็วๆลูก
มามาสิครบ
เอาไว้ดึงสิเด็ดถกมาดึงสิเร็วๆ
อย่าเห็ดเป็นตาหัวเลยบอสเอ้ย
พระเอกเกาหลี
อย่าเห็ดมาเบิ่งเมกาเมกา เมกาอย่าคบน้องเลยเมกา
อืมระวังเลย
บ่ได้มาเมกาตัวได้มาสิครบตัวน่ะ โอ้จะเป็นยังเห็ดตากแดดขมุกขมุย
โอ้ยจังแหละ
มาอยู่มาอยู่ใกล้กันแหละคือกันค่ะแล้วแบบนี้
แม่นอืม แม่เนาะเอ้ย
โอ้ทั้งสีก็ซื้อมาเรียบร้อยว่าปารีนี่
แม่นซื้อมาเลย
ปูปูทั้งเงินใหญ่เลยบ่
เบิดเลยเออ
เออเพิ่นให้ปูแล้วบ่เลย
ดูแล้วเบิดแล้วจะเอาสาม
รวมรวมเบิดจักกล่อง
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดทั้งห้องทั้งเฮือนนี่ได้
แม่น
เออ
แปดสิบแปด
มันมันคือสิเบิดแต่ซ้ำนี่เอื้อย
เท่าไหร่ของแขกเด้บอกว่ามาวัดไห้เด้ห้องก็เพื่อนเฮือนใหญ่นี่
เฮ้ เฮือนเฮาอันขนาดเฮือนใหญ่ยังเบิดแปดสิบกว่าเลยห้องก็เป็นสี่ สามสี่สิบทั้งทั้งสอง
ถ้าสิบ่พ่อก็สิ
เฮาว่าบ่พอดอก
บ่พ่อก็สิไปเอาไม้ว่ะ
ประมาณเก้าสิบ อันแปดสิบแปดบ่ ว่าประมาณเก้าสิบกว่าผู้เด้อ ของเราบ่ได้ไล่พามันเด้
อืมเออ
ว่าประมาณร้อยผู้ประจักเอื้อย คันแนวนี้นะรวมทั้งผู้ใดฮอดเฮือนครัวบ่
บ่เงินครัวต่างหาก
อืม อ่าลูกชายเพิ่นมาจัดการให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องทั้งกระเบื้องทั้งส
ผสมแล้วได้นี่นะผสมแล้วได้นี่
ี เออสีอันนั้นน่ะ สีอีหยังน้อเขาผสมน่ะสีอีหยังเขาเอ่ย
ผสมสีเทาสีสีเทาฟ้าฟ้า
ถ้า ถ้าขอบบัว
เออตัวนี้
ถ้าขอบ
ตัวนี้ทาขอบบัวตัวนี้ทาสีเฮือน
เขาเอิ้นอีหยังก็แบกเยอะเบนเยอะซะบ่
จ้ะ
สีสมสมอันสีผสมน่ะ
อืมเอกกับบ่จักนะ
สีเบนเยอะคือว่า
อืมสีเนาะ
โอ้ยเพิ่นได้ลูกคำลูกคูณพี่น้องเอ้ย
อืมขอบคุณลูกนะ
อืม ทั้งรถจักรก็แม่นทั้งตู้เย็นก็แม่นเนาะ
แม่น แม่นหลายอย่างอยู่ได้
ห้องน้ำเออบ่แม่นห้องน้ำห้องนอนก็แม่น เนาะตู้ซักผ้านี่ก็แม่นบ่
แม่นเบิด
แม่นเบิดนะเนาะพี่น้อง
แม่นมีแต่ลูกชาย
หลังจากที่สาวแพง
ก็ปลาเหมาแม่น
กับป้าเมาซอยขึ้นว่า
ก็มีลูกต่อ
ขั้นตอนหนึ่งแล้วก็ มีลูกหักต่อบัดนี้
แม่น
มาเหตุให้สมบูรณ์บัดนี้
เดือนมาพ่อลูกหักเดือนยังว่าเดือนเดือนแปดเนาะ เดือนแปด
อืม
รับหน้าได้น้อย
แม่นแม่น
อืมรับหน้าอยู่เดี๋ยวติดต่อกัน แต่ไม่เห็นกับบ่เห็นยังไว้ดอกเห็นน้องโอมมันผ่านกล้องเขาซื่อดอก
โดย
เลยเห็นน้องโอมผ่านกล้องก็เลย ก็เลยแชทมาว่าอันอยากเบิ่งอัน บักน้อยๆดำๆตัวนั้นนะว่าซั่น
ไผบักแน่นอนดำๆเออ
โอมหั่นดิ ก็เลยให้เบิ่ง
บักเมกาบดมแข่งดมขา
บักน้อยๆดำๆนะให้เบิ่งแหน่มันไต่ต้นแท้แล้วให้เบิ่งเบิ่งว่าพอเป็นน้องหักได้บ่
อืม
อีต้นดูว่าซั่น โอ้ยเป็นหวัดอีก
ว้ายปาลี่ร้านเจ้าเห็ดหยังอ่ะล่ะ
ไปสระเขาเนี่ย ไปฮุบเขา
ไก่บ่เจาะนะหรือหนู
ไปเฮ้ย
โอ้ย
แต่ว่ามันหกขาซะก่อนยังบ่ทันแม่นมีดก็บ่แล้วดอก
สาวแพงก็ดีอกดีใจเนาะนำปาลีกับระบ่าวนี่แหละนี่ระระบ่าวมาอยู่กับ
เออ
เออยังเดียวนี่ก่อน
บ่เฮ็ดหยังหลาย
โอ้ยเออยังเว้า
เออบ่เฮ็ดหยังหลายเราอะ
เออ
โอ้ยเหยียบขี้งัว
เจียบเลย
บ่เฮ็ดหยังหลายเหรอเฮ็ดเวียกแต่ซ้อมเมียนี่แหละเรา ป้างัวมันสิโฮมโตเขาคอกแล้วพี่น้อง โอ้งัวผู้ใดน้อหลายแทะ แล้วบ่าวเจ้าออกเงี้ยงจุดจีอยู่
ฮะ
เจ้าออกเงี้ยงจุดจีอยู่
บ่มื้อแรงได้ป้าแม่เพิ่นย่างมื้อแรง
ไม่สิพาแม่เพิ่นเงี้ยง
อ่า จิจี
เงี้ยงเผื่อเนี่ยเด้อ
ได้ได้ได้ เบิ่งไกลไม่ใช่ไกล
ฮุบเอาฮุบเอาอันกล้องขี้ข้วยใส่สวิงหอนน้ำรถ
โว้ย แม่หอบใส่หลังกะสีน่ะก็ซำได้นาง เวลาน่ะมันก็ไตออกไตออก
อู้ยไปเอาเขาหอมไม่ได้ปล่อยไว้ได้ว่าเป็น
มื้อนี้บ่หวานเนาะกับเมียน่ะเนาะ
โอ้ย
น่าน่าเริ่มเลยแต่
หวานอยู่คู่มือแล้ว
ข้าวใหม่ปลามันเลยเริ่มเลยเริ่มสิจางแล้วได้บาลีเอ้ย
หวานอยู่คู่มืออันแล้ว มันก็หวานหลายช่อง
<laughs>
ผู้น่ะถ้าผัวหัวเตอหัวเตือนแล้วผู้น่ะถึกใจชอบใจ โอ้ย
เหมือน
หวานหลายช่องบ่
สาบแล้วแล้วบ่เฮือนน่ะ เออแล้วแล้วเนาะ สาบตะกี้ผู้ปาลี
โอ้ยตะกี้พุ่นละ
โอ้ยสาวแพงก็ลืมเนาะพี่น้องลืมเบิ่งห้องมาเห็นข้างนี่บ่ทันสาบ
โอ้ยปวดอะไรลืม
ไปเด้อบอสเมื่อเด้อ
ลืมเบิ่งสาบแล้วแล้วก็เฮือน
ลูกชายทางเกาหลีเพิ่นเนาะพี่น้อง
บัดเวลาถ่ายนะเขาเห็นเป็นภาษากับผัวเพิ่น
มาซอย ก็ดีอกดีใจ
เพื่อ เป็นว่าจักนั่งเมาจักส่องนั่งเมาอย่างเป็นว่านั่งเบาอย่างบ้าหุ่นนะนะว่าซั่นก้นนะว่าซั่น เขาเบิ่งโยทะเลกันนะ
มื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย คลิปกันนี่ละถ่ายแต่เท่านี้ละ คลิปหน้าก็รอเบิ่งว่าสิถ่ายอีหยังให้เบิ่งอีกเนาะ สบายดีสบายดี รอชมคลิปหน้าเด้อ
เดี๋ยวมาได้จะนั่งครับ
สิลงมาข่าวแหละ
มาเล่นบ่
สบายดีป่าลูก มาไหลงัวให้งัวใน
เออมาไหลงัวไหลงัวเขาคอก
ร้อยรับบ่น่ะ
มาถาลัดเอางัวเขาคอก
บอสเห็นยังลูก
กินนมบ่น่ะนะฮะ
นม
กินนมบ่
ผมไปสบายดีปะลุงพุ่น